ตาวัยสิบเจ็ดปีนะครับ ชาวจังหวัดจันทบุรีนะครับซึ่งก็เป็น นักเรียนอยู่ที่หมอนทองวิทยา นะครับเห็นเดินอาการแบบนี้ก็น่าจะมีความพร้อมนะครับไม่มากก็น้อยแหละนะครับอาจจะลงได้ ครึ่งแรกแบบเต็มๆแน่นอนถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับแต่ในส่วนของ นักกีฬาท่านอื่นๆเท่าที่เราเห็นเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเบอร์สิบเจ็ด สิบเก้าเบอร์สิบเบอร์แปดกัปตันทีมเบอร์ยี่สิบมาใหม่อุ๊ยตายเบอร์ยี่สิบไม่ได้ทำการบ้านซะด้วย อุ๊ยตายเอต้อมบ้าบอคอหอยพอกแล้วฉันจะเรียกชื่อว่าอะไรนะฮะเบอร์สิบสี่ นะฮะแล้วก็มีเบอร์หนึ่งและที่สำคัญเตวรากรเบอร์หกนะครับ อ่า เอาละฮะเบอร์ยี่สิบที่โผล่มาใหม่เนี่ยเรียกได้ว่างานเข้าบักต้อมแล้วอุ๊ยขออนุญาตนะฮะ ตอนนี้ขออนุญาตซูมไปที่ซุปตาตัวน้อยอย่างเบอร์หกตัวนี้รถไฟป๊อกๆแล้วกัน อ๋อแนวนอนนะฮะ พร้อมที่จะเป็นแนวนอนได้หรือยังพร้อมที่เป็นแนวนอนได้หรือยังถ้าพร้อมแล้ว ผมยังไม่พร้อมแฮ่ งางั้นเราเป็นแนวนอนแล้วกันนะฮะ ไป ใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับการ ที่ เอาหน้าจอออกนะให้ทุกคนแท็กบอกกันด้วยอุ๊ยเดี๋ยวผมขออนุญาตบล็อกอันนี้ก่อน นี่นะโอเค
คืออะไร YouTube อ่ะ
ไม่ครับเอ่อ TikTok ครับ
TikTok นะคอมคอมอินดี้
ครับ ใช่ครับโอเคสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่าช่องช่องอันนี้แหละครับต้องมีนี้พิมพ์ได้เลยได้ไหมได้อ่า
ครับครับ ครับผม มันมาดูเองเลย
ได้ครับ
ดูดูมันวันนี้น่าจะมันนะเพราะเรานี้เขาเก่งไง
ได้ครับ <laughs> ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอาจจะ
คอมอินดี้
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมขอนี้
พิมพ์ว่าไง
ต้อมนะครับต้อมภาษาไทยก็ได้ครับต้อมอินดี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ ขอบคุณ เจ็ดพัน ท่านนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับใช่ครับพี่เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากลับมาโฟกัสที่ในสนามกันต่อนะครับตอนนี้ทีมขวัญใจมหาชนอย่าง หมอนทองวิทยานะครับวันนี้ที่เราคาดการณ์ว่าลงได้ไม่ได้ลงไหวไม่ไหวนะครับวันนี้น้องเตวรากรช่างเขียนดี วิ่งออกมาให้เราได้ใจชื้นในบรรดาป้าๆแม่ๆที่กำลังเคี้ยวหมากอยู่บ้าน เรียกได้ว่าเช็ดหมากแล้วเช็ดหมากอีกแต่ก็ยัง หายใจตุ้มๆต่อมๆว่าน้องเตเนี่ยจะสามารถลงได้หรือไม่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ อ่า ตอนนี้ทุกคนเสียงดังฟังชัดไหมครับเสียงดังฟังชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหมเอ่ย มีเสียงฟังชัดนะที่ต้อมชัดเนาะ นะครับทดสอบไปก่อน อ่า โอเคชัดนะเสียงต้อมชัดนะโอเค ตอนนี้ไล่เรียงดูจาก รายชื่อนะครับ ที่เราเห็นนะครับมีน้องเตวรากรช่างเข็นดีนะครับ สวมเบอร์ที่เราคุ้นเคยนั่นคือเบอร์หกนั่นเองนะฮะเบอร์ซุปตาตัวน้อย นะครับแต่เราเนี่ยฮะยังมองเห็น ที่อยู่ตรงนี้ ก็น่าจะมีในส่วนของบางนุชสุทธิพงษ์และเล็กนะครับเบอร์แปดปะโถเป๊ะเบอร์นะครับ น้องป้อมอัคนีภูสุดสูงเบอร์สิบนะครับคาดการว่าน่าจะไปเตะฟุตซอลแต่ ผิดคาดครับน้องมานะครับมาครบเลยน้องซีภูริฮิรันวดีเบอร์ห้าน้องก้องนพดลเรียบร้อยเบอร์สองซอสณัฐวุฒิหอมกลุ่นไม่มานะฮะย้ายแล้วหยอกนะครับในส่วนแตงกิ้วปัณวัฒน์เบอร์สิบสี่มาน้องพีคสุทธิพงศ์อิสระเบอร์เก้า น้องกาฟี่จตุพรพัฒน์เบอร์สี่นะครับปอโต้ณัฐพลเบอร์สิบสองน้องบีมเอกสิทธิ์สกุณาเบอร์สิบหกนะฮะ ปองภพหรือว่าน้องฮันเตอร์เบอร์สิบเจ็ดหรือสิบห้าไม่แน่ใจส่วนผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับน้องฟากอฟณภัทรนั่นเองนะครับ อ่า เอาละครับทุกคนพอที่จะปลื้มใจได้หรือยังหลังจากที่ต้องมีรายชื่อครบนะฮะอ่ะน้องนาวเจษดาลังกาเบอร์เจ็ดอุ้ยตายแล้วนะฮะมาพร้อมมาครบลืมไปได้อย่างไรตัวหากินของต้อมเตนาวเตนาวบ้าบอคอหอยพอกอย่าลืมนะครับวิธีเคลียร์ตัวหนังสือหน้าจอทุกคนสามารถแนะนำแล้วก็บอกกันได้นะ ทุกคนจะได้ดูได้อย่างมีอรรถรสเพราะว่าที่ต้อมเอาไว้ของต้อมเนี่ยเพราะว่าต้อมสามารถดูข้อความเผื่อมีคนมาถามแล้วก็เผื่อมีเม้นอะไรเงี้ยต้อมจะได้บล็อกได้ นะครับ อ่านะฮะ น้องฮันเตอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใส่เบอร์อะไรทุกคนก็ช่วยบอกต้อมหน่อยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีเบอร์สิบเก้าล่ะที่เราเห็นมาสิบหกมีเบอร์สองเบอร์สิบสี่ที่เราคุ้นเคยเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์หกเบอร์สิบเจ็ดน่าจะเป็นอ้าวสิบเจ็ดกับสิบห้านี่แหละที่เราบอกกันเมื่อคืนเมื่อวานเราติวกันอ่ะสิบเจ็ดกับสิบห้าเดี๋ยวทุกคนช่วยบอกหน่อย สิบเจ็ดกับสิบห้าน้องหยองเบอร์อะไรน่าจะเป็นสิบห้า ใช่ไหม เออใช่ไหมฮะ ตอนนี้สายตาอยู่ไกลมากนะฮะสายตาต้อมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เบอร์สิบห้า
นะครับ
เบอร์สิบห้า
สิบห้าหยองเนาะ
ใช่
โอโอเค อย่าพยายามพิมพ์ตัวเลขนะคะพยายามพิมพ์ตัวหนังสือนะคะ ติ๊กต็อกอาจจะนั่นได้ นะครับวันนี้มีไลฟ์หลายช่องนะครับขอบคุณมากๆ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ท่านที่แบบตั้งใจมาดูแล้วก็มาร่วมเชียร์ร่วมชมนะฮะกับบรรยากาศฮาๆรั่วๆบ้าๆบอๆในสไตล์ เอฟ ซี หมอนทองวิทยาของพวกเราในวันนี้นะครับกับเกมในรอบรองชนะเลิศนะครับในเกมระหว่างนะครับการแข่งขันธาราวดีเกมครั้งที่สิบห้าก็ต้องบอกว่าใครที่เป็นแฟนคลับคนไหนใน สนามที่วิ่งอยู่ตอนนี้ก็ ชิมเชียร์มากันแล้วกันนะครับ อืม เอาละฮะโอ้โหขอบคุณ แปดพัน ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้ดูบอลแบบสุดมันอีกแมตช์หนึ่งที่เรียกได้ว่าแมตช์หนึ่งเจอปราจีนบุรีมา ก็ต้องบอกว่าเจอเจ้าภาพนี่ว่าแข็งแล้วนะมาเจอระยองอีกโอ้โห นะฮะระยองนี่ก็แข็งโป๊ก เรียกได้ว่าเรานำไปก่อนนะฮะถึงสามประตูต่อหนึ่งก็ โดนตีเสมอได้นะครับเพียงไม่ถึงสองนาที เรียกได้ว่าแบบโอ้โห คุณลุงคุณป้านี่ฮะน้ำหมากกระจายนี่น้ำเดินกันเป็นว่าเล่นอยู่ในสนามอัฒจันทร์เนี่ยขี้หดตดหายกันนะในจังหวะตีเสมอกลัวเขาจะพลิกแซงนำกัน บ้าบอ ทำให้ไม่ใช่แค่ต้องคนเดียวนะคนดูในหัวใจจะวายด้วย นะครับตอนนี้เริ่มจับคู่นะฮะในการเป็นคู่จิ้นแล้วเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดน้องนาว ก็เป็นคู่ประจำนะฮะเบอร์สิบสี่น้องแตงคู่กับเบอร์อะไรไม่ทราบเพราะก็หันหลังอยู่ นะครับ นพดลเรียบร้อยนะฮะเว็บในส่วนของพนันน่าจะเยอะมากนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ ทุกคนเคลียร์หน้าจอได้ไหมเคลียร์เป็นไหมคะ ถ้าเคลียร์เป็นหน้าก็กลัวเสียตลอดก็อย่าลืมเคลียร์หน้าจอตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวต้องพยายามนี่ก่อน อืม อืมนะ โหตัวเองบอกไม่ไหวหรอกตัวเอง มากันเพียบเลย น่าจะแบบเป็น หลายสิบยูทอ่ะ เออ ทุกคนจ๋า เออไปอยู่ที่นี่แปดริ้วก็ได้นะ <laughs> เรียบ <laughs> เออ แข่งยังคะเริ่มแล้วครับ นะครับเอาละฮะตอนนี้นะครับน้องเตกำลังวอร์มอยู่เรามาเช็คข้อเท้าเขาก่อนดีกว่าว่าการแปรการเดินการคืนบอล ตอนนี้อาจารย์มาเกิดสกลนะครับอาจารย์มานะครับโบกมือหย่อยๆให้กับบรรดาแฟนคลับนะ เอฟ ซี หมอนทองวันนี้นะเสียงอาจจะดังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าอาจารย์ มีวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดครบรอบหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดปีนะฮะ เรียกได้ว่าเรามาร่วมชมร่วมเชียร์เพื่อมอบของขวัญให้กับอาจารย์สกล เรียกได้ว่าเป็นเรือจ้างที่คอยส่งน้องๆถึงฝันนะฮะในระดับทีมชาติ
ไอ้มาใหม่อ่ะน้อง
กี่รุ่นกี่รุ่นเยอะแยะมากมายนะฮะ
ที่มาจากกรุงเทพ
เอาละครับตอนนี้ยังยังวอร์มยังเดาะกันอยู่เรามาเช็คข้อเท้าของน้องเบอร์หกน้องเตวรากรกันดูนะครับปั่นไซส์โป้งไปเมื่อกี้ได้แตะบอลจับเท้าด้วยข้างเท้าด้านขวาได้นะครับแปรมาจับด้วยข้างเท้าด้านซ้ายได้เขี่ยด้วยเท้าขวาสบายหรือสรือโบงั้นไม่น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะครับในการลงน้ำหนักแบบนี้เราจะได้เห็นเต แน่นอนทั้งสิบเอ็ดคนเพราะวันนี้เตน่าจะแบบเตรียมความพร้อม ในการที่จะเล่นเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรายการนี้ให้ได้นะครับ
หลบได้นะ
เอาละครับคุณผู้ชม
ลูกนั้นอ่ะจากจากที่นำสองศูนย์ก็เลย
หมอนทองสู้ๆน้องเตพักบ้างก็ได้พักไปแล้วครับหนึ่งถึงสองวันนะครับตอนนี้ก็มาช่วยทำเกมบุกนะฮะในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งน้องเตเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวทำเกมในกระชากลากสร้อยแห่ลากเลื้อยในการพาบอลเข้าไปบุกในแดนคู่ต่อสู้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า วันนี้น้องนาวจะโชว์ฟอร์มได้เสดวแห้วเหมือนวันก่อนที่เจอกับระยองหรือไม่นะครับหลังจากที่อาจารย์สกลนะ เปลี่ยนเกมเพราะตอนแรกปีกซ้ายนะฮะของคู่ต่อสู้พาเบอร์สองพากองหลังนะฮะทัวร์จนเสียประตูก็เลยปรับแผนเอาน้องนาวจากยืนกองหน้าที่เป็นตัวค้ำเพื่อพักบอลขยับมาในแดน ตำแหน่งทางด้านซ้ายหลังจากนั้นเป็นผลจริงๆครับน้องนาวพาระยอง ทัวร์ จนได้ลูก นำแล้วก็ลูกสองลูกสามไปสุดยอด นี่ฮะ มาดูกันก่อนโอ้โหแดดวันนี้นะครับ แดดแรงมากๆนะฮะ แดดแรงจริงๆ
กิ่งไปอบจมานะเอ้าไม่ใช่อ้าวชิบหายเลย
ฝั่งนั้นตัวใหญ่มากๆครับตัวใหญ่มากเท่าที่ดูนะครับน่าจะเล่นยิม นะครับน่าจะเข้าฟิตเนสทุกวัน
จอดไหล
คนดูเป็นไงครับแน่นอัฒจันทร์เลยครับทุกคนคนดูแน่นอัฒจันทร์เลยฮะ สักครู่หนึ่งนะครับ
เออซื้อที่ไหนผมจะซื้อข้างล่างช็อป เขาจะหมดขายยังไม่รู้
เอางี้ดีไหม เพราะว่า มันเยอะไป นะครับ ดีไหมโอ๊ยเรามาถามเขาได้ไงเราออกแล้ว นะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน
อันนี้ผมไปซื้อช็อปไหน
อ่ะ ได้ไหมเดี๋ยวต้อมเอาข้อความออกเพราะว่าตอนแรกต้อมจะเอาไว้อ่านเวลาตอบ เดี๋ยวต้อมจะออกเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีการพนันเยอะ นะครับเราไม่อยากจะสนับสนุนในเรื่องของการพนัน
นี่ไม่เอามา
อ่า ชนะกี่ลูกก็ได้ครับผมขอให้เข้าชิง เดี๋ยวถามทุกคนก่อนเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาข้อความเราจะปิดข้อความแต่ทุกคนสามารถเข้าจอเข้าใจแล้วก็ส่งของขวัญได้เป็นปกติ โอเคเนาะ นับหนึ่งถึงสามนะต้องขออนุญาตปิดเมนแล้วกันนะเพราะว่าการพนันเยอะ โอเค เดี๋ยวเราอดใจรอกันนะฟังเสียงต้อมไปก่อนแล้วกันเนาะชอบไม่ชอบให้กลับไปด่าที่บ้าน ในเมื่อเสียงเป็นเอกฉันท์นะฮะขออนุญาตปิดคอมเมนต์ เพื่อหลีกเลี่ยงในส่วนตรงนั้นนะฮะเพราะว่าเราไม่สนับสนุน อ่าด่าได้แต่อย่าแรงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะปิดก่อน บางนุชได้ลงค่ะ เพราะเยอะมากเลยตอนนี้ตั้งผิดละแป๊บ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 การตั้งค่า ปิดข้อความต้องปิดแล้วนะ ขอโทษนะสำหรับคำถามต้องอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าเราหลบการพนันครับผม โอเค มานะครับขอบพระคุณทุกท่านนะถ้าใครพิมพ์มาต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้ต้อมดูท่าทางก่อนถ้าเห็นท่าดีขึ้นแล้วเดี๋ยวต้อมจะเปิดข้อความให้ทุกคนได้มาดูใหม่เนาะ เอาละครับทุกคน เก้าพัน ท่านที่เข้ามาตรงนี้นะครับวันนี้มีช่องทางหลายช่องในการไลฟ์นะครับใครที่มีโทรศัพท์หลายเครื่องก็สามารถมาดูต้อมด้วยได้ก็ได้ถ้าใครมีเครื่องเดียวก็สามารถไปเลือกดูช่องที่มันชัดๆแล้วก็ มีมุมมุมกล้องเยอะๆดีๆได้นะครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของในสนามนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค เท่าที่ดูในสนามตอนนี้นะครับมีผู้เล่นตัวจริงนะฮะสิบเอ็ดคนแล้วก็ผู้เล่นตัวสำรองอีกห้าคนด้วยกันนะครับในการที่จะ ลงสนามในครั้งนี้นะฮะในส่วนของโค้ชนะครับผู้ช่วยของอาจารย์สกลก็ ซ้อมอยู่ติวเข้มอยู่นะครับมาวอร์มเพื่อให้น้องๆคุ้นเคยในส่วนของการแข่งในวันนี้นะครับเพราะว่าซ้อมเมื่อวานละประมาณสองทุ่มก็หยุดซ้อมวันนี้ก็มาแข่งกันต่อนะครับเพื่อที่จะลุ้นเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้ซึ่งการที่จะเข้าชิงในวันพรุ่งนี้นะครับก็ต้องผ่านของแข็งอย่างราชวินิตบางแก้วซึ่งก็ต้องบอกว่าแข็งจริงๆนะครับสำหรับ ทีมนี้นะฮะพวกเราก็น่าจะรู้กันอยู่และก็เป็น ทางโรงเรียนเก่าซึ่งอาจารย์สกลเคยเป็นผู้ฝึกสอนในส่วนของ football เจ็ดคนด้วยของราชวินิตบางแก้วซึ่งคุณแบงค์วงแคลสนะครับก็เคยอยู่ในโรงเรียนนี้ด้วยนะครับ กล้องที่ต้อมจับไปนะฮะมีน้องเตวรากรแล้วก็น้องแตงนะครับปัณวัฒน์ที่ ต้อมเจออยู่ตอนนี้นะครับในส่วนของภาพรวมเดี๋ยวต้อมให้ดูนะครับ ประมาณนี้ อ่า เป็นไง โอเคไหมครับ ถ้าเห็นดีแล้วต้องจะเปิดข้อความให้นะ นะครับดูส่งให้เพราะว่าทุกคนน่าจะชอบข้อความอีกอย่างหนึ่งในข้อความก็คือเอาทุกคนเนี่ยสามารถ ทุกคนเนี่ยสามารถเอาข้อความออกได้ไง อ่าต้อมก็แบบเผื่อเผื่อมีคนถาม เพราะสงสารคนที่แบบถามมา
อ่ะเดี๋ยวผมซูมเตให้แป๊บหนึ่งเผื่อใครอยากได้ช็อตสวยๆนะ อ่ะซูมให้โอ้มันซูมสุดแล้วอ่ะ อ่ะ เผื่อแบบสาวๆที่แบบรอดูเตอยู่อ่ะซูมให้เนี่ยเห็นไหมน่ะ <laughs> อ่าซูมให้ครับซูมให้ เอาใจ เอาใจนิดนึงนะฮะ รู้ใจพวกคุณหรอกแหม พี่ป้านะอา ไปแล้วครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บอะไรอย่างงี้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่
ครับสำหรับรายชื่อทีมสมุทรปราการนะครับ เสื้อสีแดงเสื้อสีแสดกางเกงสีดำนะครับ
เตเตตัวเล็กมากนะครับเตตัวเล็กมากๆตัวจริง
ถุงเท้าดำนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับคมกิจดวงดีนะครับ หมายเลขสอง พบธรรมปอดชุ่มนะครับ
วิ่งปลอเลยสงสัยหายแล้วมั้งเนี่ยอาการเจ็บขา
หมายเลขสามสุภกรภูลทวีนะครับ
เนี่ยครับกำลังเริ่มเตะแล้วครับ
หมายเลขเจ็ดอาทิตย์แซ่ลิ้มแซ่ซิมนะครับ หมายเลขแปดธีรธีรสิทธิ์แก้ว เกตแก้วจิต ดาวง หมายเลขสิบวิชากร พวงนิน หมายเลขสิบสาม นัตนัน
หายหายปะอาจหายแต่ไม่ร้อยไม่น่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
สับโส หมายเลขสิบสี่
ก็น่าจะยังมีเจ็บๆอยู่นะครับ
พัชรพล แสงวร หมายเลขสิบเจ็ดวัชรวัชรพงษ์คงเจริญ หมายเลขยี่สิบ
แต่คนที่ตัวเล็กที่สุดในสนามตอนนี้ก็คือเจ้าแตงนะครับ
ณัฐสิทธิ์ สิงห์พบุตร หมายเลขยี่สิบเอ็ดตัวนะครับของสิบเอ็ดคนสมุทรทีมสมุทรปราการนะครับ
นี่ อ่ะ ระหว่างนี้
เก้าสุทธิพงศ์อิสระ สิบอัคนีภูสูงสุดภูสุขสูง สิบสองณัฐพล มาฉลอง สิบสี่ ปัณวัฒน์
หมอนทองทั้งหัวใจ
พงษ์บุญยพัฒน์ สิบหกเอกสิทธิ์สกุมา
กินพิซซ่าเร็วต้องไปที่ร้านจะมีแล้วแหละ search จัดพิซซ่าก็เจอเลยค่ะ J A S เป็นวักพิซซ่านะคะทุกคน เบอร์สิบเบอร์สิบเจ็ดชื่ออะไรอ่ะ อ่านอ่านไม่เห็นนะเนี่ย อ๋อใส่เสื้อเขียวขาวเขียวขาวกางเกงเหลือง อันนี้เขาลูกผสมใช่ใส่ใส่ลูกผสมนี่เอง ฝากติดตามด้วยนะทุกคน
นี้เป็นบรรยากาศน้องๆซ้อมนะคะ วอร์มร่างกายก่อนที่จะแข่งขันกับทีมราชวินิตบางเขนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทีมหมอนทองครับ